อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับบาร์มอนนะฮะนี่ฮะโคตรเท่เลยฮะ โอ้ขวานสายฟ้าด้วยนึกว่า ฟังโกลนะฮะบาร์มอนนะฮะบันมอนบาลมอนบาลมอนนะเทพเจ้าแห่งขุนเขานะครับก็เป็น skin ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ skin collector นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นบาร์มอนตัวนี้ให้ดูนะครับ ดูความสวยข้างนอกนะข้างนอกนี่โคตรสวยเลยครับไม่รู้ว่าในเกมจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับบาร์มอน skin นี้นะครับพี่หมดไปประมาณ 5,700 ได้นะก็ตีไป 5,800 นะครับเลขกลมๆนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูเกียร์บาร์มอนที่เราจะเล่นกันก่อนนะครับอุปกรณ์นะฮะบาร์มอนนะฮะบาร์มอนนะครับก็จะใช้เป็นรองเท้านักรบนะครับแล้วก็ขวานสงครามนะครับแล้วก็หมวกคำสาปนะครับ ขวานแห่งความเกลียดชังนะครับแล้วก็เกาะพลังสิงห์สุดท้ายเนี่ยเป็นปีกราชินีนะครับ นะฮะก็มีน้องๆนะครับที่อยู่นะครับหน้าไลฟ์ Facebook นะครับแฟนเพจนะครับเข้ามาเล่นด้วยนะฮะ2คนนะครับไม่รู้ว่าเข้ามาช่วยหรือเข้ามาเป็นภาระ ถ้าเกิดใครนะครับที่ติดตามพี่อยู่ใน YouTube นะครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกนะครับเล่นเกมแจก skin ได้ใน Facebook Fanpage วาว่านะครับนะก็ไลฟ์สดทุกวันนะครับแล้วแต่อารมณ์มาบางทีก็2 ทุ่มยันเช้าครับบางทีก็ถ้าตื่นไวก็มาเล่นกับน้องๆไวนะฮะ <laughs> ไหนฮะบาร์มอนฮัลโหลมึงอยู่ตัวล่างแล้วมึงชอบไปแอบข้างล่างครับบาร์มอนใช้เป็น flicker นะครับ ใช้เป็น flicker นะครับเพราะว่าบาร์มอนเนี่ยแก มีพุ่งอยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูกันครับว่าในเกมมันจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับบาร์มอนนะครับเพราะว่าเราอ่ะยังไม่เห็นนะเราเห็นแต่ข้างหน้านะครับ นะ ก็ที่นี่ก็แจก skin เรื่อยๆครับแจก skin แล้วแต่อารมณ์มาใครอยากนะได้ skin ฟรีนะครับก็อย่าลืมนะเข้ามาใน Facebook Fanpage ว่านะครับ มาดูไลฟ์สดมาเล่นด้วยกันนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับเลือกฮีโร่กันครบแล้วนะสำหรับบามอน มันเหมือนยักษ์อะพี่ว่ามันเหมือนยักษ์ในอะไรวะในรามเกียรติ์อะเหมือนยักษ์ในรามเกียรติ์อะเป็นตัวเขียวๆแล้วก็ใส่ชุดแบบเนี้ย นะเหมือนพวกยักษ์ในรามเกียรติ์นะครับ ถามว่า 5,800 แพงไหม ก็เศษเพชรหลังตู้อะฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเซเลน่านะครับฮาร์ลี่อาไคนะครับลาปูลาปูซิวาน่านะครับฝั่งเราเนี่ยเบลมอนนะครับฟังโก้นะครับฮาร์ลี่นาน่าแล้วก็กูซีออนนะครับกูซีออน นะฮะ คืออยากเห็นมันกันนะว่าในเกมสวยขนาดไหนเพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยเห็นนะพี่ยังไม่ได้แบบไปดูคลิปหรืออะไรก็เห็นน้องๆบอกสวยนะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าสวยหรือ สวย
Welcome to Mobile Legends!
<laughs> นะครับ เฮ้ยได้อยู่ตัวใหญ่อยู่นะบามอนก็โอ้ตัวเบิ่มเลยอะตัว
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เฮ้ย สวยนะในความรู้สึกพี่ตัวมันใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวมาดูการหมุนวนครับเยสโด เฮ้ย โอ้ต้องกลับมาเล่นบามอนแล้วมั้งเนี่ยคือปกติเนี่ยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นบามอนนะ พี่เล่นบามอนอยู่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยซีซั่นแรกๆนะครับบามอนเนี่ยมันจะปั่นแล้วติด critical นะครับ ก็เลยแบบเป็นฮีโร่ที่ฮิตเลยนะครับสำหรับซีซั่นแรกๆนะครับโอ้โหโคตรสวยอะ่ะเฮ้ย จริงดิแม่งสวยขนาดนี้จริงดิ ดูดิ โอ้โห สวยจัดอะ โอ้สวยจริงสวยจริงสวยจริงยอมเลย ยอมเลย ยอมเลย ยอมเรื่องความสวยเลย อาใครมาป่วนอาใครมาป่วนอ่ะอาใครมาทำไมทำร้ายน้อนฮารี่เราได้ไง โอ้โคตรสวยอ่ะดูดิ
Blood.
อ้าว อ้าว อ้าวเพื่อนตาย เพื่อนตายฮัลโหลอะไรอะไรทำไมปั่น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 เอาดิ อุ้ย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 แม่ง แรงชิบหาย วายวายวายไอ้ว้าววายวายไอ้ว้าววาย ยังอีกยังอีกยังไม่กลับไปอีกยังมาดักกูอีกเต็มไปหมดเลยพวกมึงเนี่ยฮัลโหล ทำอะไรไม่ได้ครับจะกลับก็ไม่ได้ครับต้องอาศัย หน้าด้านนะ <laughs> หนีกลับไม่ได้แล้วครับโดนล้อมหน้าล้อมหลังอะ โอ้โหสามตัวมากันขนาดนี้ <laughs> ก็จะกลับก็กลับไม่ได้จะ warp ก็ warp ไม่ได้อะต้องพีชีพแล้วเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แป๊กไปไหนไม่ได้จริงๆ <laughs> โดนปิดหน้าปิดหลังเลยครับ ฝั่งโก้มาทำไมแล้วฮัลโหล โอ้โห ไม่ต้องมาช่วยเคลียร์ก็ได้ไหมล่ะ นะครับไป minion หายไปตัวหนึ่งครับแต่ว่าก็ยังได้เวลอยู่นะ สวยสวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ ปั่นสวยมากแล้วก็เอฟเฟกต์เสียงเสริงมันได้หมดเลยอะ
Launch attack!
เคลียร์เลนก่อนครับเคลียร์เลนก่อนครับตีนมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ โอ้อะไรอะไรอะไรโอ้โหแม่ง ไม่ไหวจริงว่ะเฮ้ยเล่นนี้เขาคิดว่าสวนสนุกหรือไงวะเขาเห็น skin แพงแล้วเขาอิจฉาหรือไงวะฮะ ทำไมกูต้องส่ง skin ให้พวกมึงไหม โอ้โหแม่งวิ่งมา 3-4 ตัวฮัลโหล ได้ดิได้ดิเดี๋ยวพวกมึงเจอกูได้ดิเดี๋ยวกูมีของก่อน ฮัลโหล ก็จะทำกันแบบนี้เดี๋ยวมึงเจอกู
Rampage.
ไม่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหรอกฮัลโหล ก็ได้ดิ ปั่นก่อนเลยปั่นก่อนเลย อะไรอะไรอะไรทำไมอยากได้เหรอปูอ่ะอยากได้เหรอมาเด้มาเด้ ตบแม่งทั้งคนทั้งปูอ่ะไม่มีอะไรทำเอาปั่นเด้ทำไมอ่ะเอาเด้เห็น skin แพงแล้วอิจฉาพวกมึงอ่ะมาเด้พวกมึงแน่จริงมากูจะได้หนี มึงมากูจะได้หนีไม่ใช่หรอก โอ้โห แม่งมาทีละสองทีละสามพวกมึงจำไว้นะ <laughs> พวกมึงจำไว้นะ อย่าให้กูมีของนะมึง โอ้โห และทีมพี่นี่ฮารี่กับนาน่าก็รักกันพอดรักกันอยู่ตรงกลางเนี่ย โอ้เฮ้ยมาช่วยเลนล่างบ้างก็ได้เว้ยไอทิศข้างล่างไม่ไหวแล้วเฮ้ย ตบแม่งคาบ้านเลยมึงห้าวอะไรกันนักหนาวะนี่กระแทกเข้าไปปิดชีพดิกูมีเว้ยเอาเด้มาเด้มึงปั่นมากูปั่นสวนไม่โกงหรอกมามึงมาเด้มามึงมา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 มึงมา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 ปั่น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  ทุบแม่งเข้าไปโมโหแล้ว โอ้โหเห็น skin แพงแล้ววิ่งใส่กันใหญ่บ้าบอคอแตก โอ้ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะทนแล้วเดี๋ยวกูมีของก่อนพวกมึงเจอกูแน่ โอ้โคตรเก็บกดเลยเกมแบบเนี้ยฮัลโหลอะไรอะไรอะไรทำไมฮารี่มีอะไรบ้างวะ ปั่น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  โอ้โหไม่คิดจะตีเลยเต่าเนี่ยฮารี่มึงตีดิให้มึงเดินสไลด์ข้างทำไมเราโอ้โหเดินมากดหน้าด้านๆด้วย ไม่ตีด้วยมาอาศัยกดหน้าด้านอะไรปั่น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 มาดิ มาดิเอาปั่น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  ตบหน้าเข้าไปกูบอกแล้วอย่าให้กูมีของ <laughs> มึงจำกูไว้กูจะไล่ฆ่ามันทุกตัว <laughs> ต้นเกมมึงเล่นกูไว้เยอะเดี๋ยวก่อน หาของก่อนหาของก่อนรีบหาของก่อน สถานการณ์ฮารี่ไม่สู้ดีด้วย
Ally has been slain.
ฟาร์มก่อนครับรีบฟาร์มก่อนครับ ไม่รู้อ่ะกลายเป็น offlane ฟาร์มไปเฉยแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยพวกนายจะมาตีป้อมอะไรกันครับตีป้อมอะไรกันครับโอ้โหแม่งตีได้ด้วยวะ อะไรอะไรทำไมเฮ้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 ฮ่าฮ่าอะไรมึงปั่นรู้จักปั่นไหมรู้จักปั่นไหมเอา เดิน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 ออกดื้อๆเนี่ยมีอะไรปะล่ะก็มาเนี่ยมา ก็มาดิมาให้หมดเลยมาทำไมเซเลน่าเอาห้าวเลยนักหนาเราเอาตบเข้าไปดิมาดิมาดิโอ้โหแม่งข้างหลังไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่ภาระทั้งนั้นเอายืนนิ่งอยู่บ้านอีกฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟาร์มใหม่ก่อน kill 4ตาย4ชีวิตดีดี โอ้มีทั้งแท้งมีทั้ง mage เมื่อกี้ยืนกันนิ่งเลยไม่คิดจะช่วยกูสักตัวเลย <laughs> แป๊บนึงครับฟาร์มก่อนฮะเราใกล้ได้ item ชิ้นที่2แล้วครับ item ชิ้นที่2เราจะเหนียวขึ้นประมาณ 2% นะ โอ้โหตรงกลางเละเทะแล้วนะ โอ้โห13-7 kill อยู่คนเดียวเนี่ยเอากูซิออนเข้าไปบวกแล้วหนึ่งเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูซิออนเราแบกได้แบกใครก็ไม่รู้ ให้มันแบกตัวเองให้รอดก่อน เฮ้ยพี่ได้ item ชิ้นที่2แล้วพี่ไม่กลัวหรอกจริงๆพี่ตีป้อมด้วย
Team destroyed a turret.
เดี๋ยวพี่แบกเองเกมเนี้ย แบกใครดีวะดูจากสภาพไม่รู้จะแบกใครสักคนเลยวะ <laughs> แบกคนไหนได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ยแต่สวยมากเลยนะดูดิแบบอ้าวฮัลโหล ตบหน้าเข้าไปโดดเก่งเหรอโดดเก่งเหรอ โดดเก่งเหรอออกเกาะก่อนออกเกาะก่อน ออกเกาะมาอันนึงเฉยๆนะไม่ได้ออกแบบ เฮ้ยเอาออกก่อนกระแทกนะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาปั่นทำไมอะเอาฮารี่โอ้โห มึงก็ไม่คิดจะหนีก็เลย เอา ตบเข้าไปโอ้โหตบไม่ทันอีกแม่งง้างไม่ทันอีกเจอไอ้โอ้โห โอ้โหฮารี่กูแม่งปวดชิบหายเลยวะ <laughs> ปวดหัวกับฮารี่เนี่ยโอ้โหอะไรไป ออกไปได้แล้วนี่มันบ้านกูจะตีอะไรนักหนาแล้ว jungle ทีมพี่โคตรกากเลย อะไรอะไรเอาละมาดิมาดิมาดิเอามาดิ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 มาเอามาดิมาดิได้ buff แล้วไงอ่ะได้ buff แล้วไงอ่ะได้ buff แล้วห้าวเหรอกดปิดชีพเข้าไปดิ กลับบ้านก่อนวะไม่ไหวว่ะทีมพี่ช่วยหาอะไรพี่ไม่ได้สักคนเลยวะ <laughs> โอ้ทีมกูแต่ละคนแม่งเนี่ยมึงดูกูซีออนโอ้โหกูซีออน spell นักสู้เฮียมึงไปเรียนมาจากสำนักไหนวะเนี่ยกูซีออน spell นักสู้เนี่ย โอ้โห เอา warp โชว์อีก warp โชว์เก่าอีก โอ้โห แม่งเอ้ยทีมนี้แม่งมีแต่ pro player โอ้โหเลยฮะแบง pro player เยอะชิบหายเลย อะไรกันนักหนาวะโอ้โหดูตายหายแล้ว โอ้โห แม่ง กูพึ่งใครได้บ้างวะเนี่ย meta ไหนวะเนี่ยกูซีออน spell นักสู้เนี่ย เราเอานาน่ายืนนิ่งเอายืนล้อหลอกศัตรูเขาบอกว่างั้นโอ้โหเข้ามามึงเข้ามามึงแน่มึงเข้ามามึงแน่มึงเข้ามากูจะพุ่งชนมึงเองมึงมามึงเก่งตาคนอื่นอ่ะมึงแน่จริงเข้ามาเดี๋ยวมา ปั่นแม่งเข้าไปโอ้โห ตัวแจกนับสิบ โอ้โหแม่งง่าย เป็นไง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 โอ้ meta อะไรวะกูซีออนเอ็มเบมนักสู้เนี่ยกูเพิ่งเคยเจอเนี่ยเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นเนี่ย โอ้น้ำตาจะไหล เจอแต่ pro player ทั้งนั้นเลย
Turret is under attack. Has been slain.
โอ้โหแม่ง ฮารี่ยังเนี่ยดูดิฮารี่กับนาน่ายังเป็น spell mage กากๆเลยอ่ะ
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวทำยังไงให้ชนะวะเกมเนี้ย How to win ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแบกเอง มุ่งมั่นกับการฟาร์มก่อน เดี๋ยวเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ โอ้ยมึง ใครก็ได้เอาช่วยกูออกจากเกมนี้ทีกูไม่ไหวแล้วเนี่ย ไอ้มันโดนไว้มันโดนไว้มันโดนไว้ไอ้ได้ไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้มีกำลังใจขึ้นมาประมาณ <laughs> ยังกำลังใจไม่มาอยู่ดีละ เฮ้ยกันบ้านก็ดิโอ้โหแม่งสายบวกด้วยเป็นงานนาน่าวิ่งไปแจกอีกฮัลโหล แม่งเอ้ย กูเจออะไรวะเนี่ย เอาดูนาน่าเป็นไงเอาเป็นไงวิ่งไปแจกดูไปนะไปยืนวาร์ปล้อหลอกอ่ะเป็นไงเป็นไงโอ้โห ไม่เป็นไรถือว่านาน่าทำ mission อยู่นาน่าบอกว่าเป็นการยื้อเวลาเพื่อให้ทีมเกิด ยื้อเวลาเพื่อให้ทีมเกิด เกิดตอนไหนวะเนี่ย เมื่อไหร่จะเกิดวะ โอ้ โอ้ ยืนอยู่ในบ้านได้ไหมยืนอยู่ในบ้านแบบทำใจล่มๆแล้วรอเขามาจบบ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรฮารี่ตลกเหรอมาเดี๋ยมาแน่จริงมาเดี๋ย ปั่น เรียบร้อยตายยังแมวหนึ่งศพ อะไรเล่าอะไรทำไมเล่าทำไมเล่าแน่จริงมึงมาเดี๋ยมา โอ้โหแล้วกูตัวแบกด้วยแล้วกูตัวแบกด้วยกูต้องกลับก่อนแล้วกูตัวแบกต้องถอยก่อนแล้วตัวแบก
Slain.
แบกใครได้วะเนี่ยโอ้โหแต่ละคน อย่าให้กูเห็นอีกนะเมื่อวานนี้กูเห็นไปทีนะไอ้กูซีออนสเปลนักสู้เนี่ยอย่าให้กูเห็นอีกนะโอ้โหมึงแม่ง แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนด้วยนะ ปวดหัวเลยแม่ง อีหยังวะ <laughs> อีหยังวะเนี่ยกูซีออนสเปลนักสู้เนี่ยแต่ออกของเวทเนี่ยมึงเล่นอะไรของมึงวะ ตายหายแล้วป้อมไม่กันอีกกันป้อมไว้กันป้อม <laughs> ป้อมจะแตกแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้โหแม่งปล่อย minion ตีป้อมแตก โอ้ เอาที่พี่สบายใจแหละ โอ้นี่มันทีมอีสปอร์ตระดับโลก โอ้ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์ตัวเองออกจากตรงเนี้ย <laughs> ไม่ได้เคลียร์อะไรนะเคลียร์ตัวเองออกจากเกมเนี้ยเอาอะไรดีวะเนี่ยเอาโล่อาทิน่าแล้วกันเอากันเวทกันเวทต้องมีกันเวทแล้วล่ะนาทีนี้ ดูจากสภาพรูปการละ เฮ้ยกันเวทเราน่าจะชนะได้อยู่เว้ยถ้าเรามีกันเวทเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรกับทีมตัวเองแล้ววะ <laughs> จากใจเลยตอนนี้ อะไรมันยืนรักอะไรกันตรงนี้เอา ดิเอาดิก็มาดิครับมาพวกคุณห้าวกับผมเหรอ โอ้โห เอาวะเอาวะปัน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  หนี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 ไม่ใช่อะไรหนีหนีอะไรเอาตบสวนก็ไม่ได้ตายหายอีกแล้ว เอา อะไรของทีมกูเนี่ย วิ่งยังไม่พ้นป้อมเลยแม่งจะตายห่าโอ้ เอาอันตีใส่เขาแล้ววิ่งหนีฮัลโหล พวกมึงทำอะไรกันครับเนี่ย พวกมึงเล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้ผมต้องเจออะไรแบบนี้จริงๆเหรอครับเนี่ย โอ้ เอากูซีออนกูเอาตายไหมตายเรียบร้อย ไม่อยากจะเกิดนี่เกมนี้มีระบบแบบห้ามเกิดไหม ห้ามตัวเองเกิดอะไรอย่างเงี้ย ระบบห้ามเกิดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมวะ มีระบบแบบห้ามเกิดไหมไม่แบบไม่อยากเกิดแล้วอะไรเงี้ยเกิดมาก็ไร้ค่าอะไรเงี้ย เกิดมาก็ไร้ความหมายอะไรเงี้ย โอ้โหนี่ไงได้แล้วมึงมาที่กูมั่งแล้วล่ะมา โอ้โหแม่งโอ้โห
You have been slain.
แม่ง
Our inhibitor turret is
โอ้โหแม่ง
under attack.
ฮัลโหลมึงกันบ้านเนี่ยมึงรู้จักกันบ้านไหมกันบ้านเนี่ย minion เนี่ย minion ตีบ้านมึงเนี่ยมึงจะไปวิ่งไล่คิวเนี่ยกันบ้านกันบ้าน โอ้ ยะดอนี่มันกูเล่นกับคนหรือกูเล่นกับ AI วะเนี่ย โอ้ แม่งเอ้ย กูอย่างน้อยๆกูว่า AI กูว่าอย่างน้อยๆ AI มันก็จะเลือก spell ถูกอะโอ้โหแม่ง
Legendary!
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไม่ต้องมาปั่นมึงก็ปั่นอะไรกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย ไปตบแม่งเข้าไปคิวก่อนไม่ไหวแล้วพวกมึงเนี่ยมึงมาเลยมึงมากูกันบ้านคนเดียวนะกูจะกันให้หมดเลย3ด้านเนี่ยกูจะยื้อสัก3 ชั่วโมง เกมนี้แม่งต้องเล่นกัน3 ชั่วโมง ไม่จบหรอกกูบอกให้กูจะกันจนเลือดหยดสุดท้าย ปั่นมันเข้าไปปั่นมันเข้าไปปั่นมันเข้าไป ปั่นมันเข้าไปปั่นมันเข้าไป มึงฆ่ามันได้มึงฆ่ามันไปกูจะปั่นเคลียร์เลนอย่างเดียว โอ้โหแม่งโอ้โห แม่งปั่นกูจริงด้วยแล้วมึงยืนทำอะไรอีนาน่า โอ้โหมึงดูมันมึงดูมันมึงดูมัน
Has been slain.
นี่มัน
Our base is under attack.
How to win โอ้โหแม่งเอ้ย ยังพวกมึงยังไม่จบอีกพวกมึงยังจะไม่จบอีก โอ้โหแม่งสุดยอดทีม pro player
Defeat.
แต่ถ้าพวกมึงลง Pro League นะกูบอกเลยว่าวงการ Pro League สั่นสะเทือน แม่งเอ้ย โอ้โหแต่ละตัว นี่คือหนึ่งนะฟังโก้นี่คือเด็กหน้าไลท์เรานะสองคือไอ้กูซีออนนี่ก็เด็กหน้าไลท์เรานะฮัลโหล กูซีออนบ้านมึงเล่น spell นักสู้เนี่ยนะ โอ้โหแม่งแบบสุดตีนอะทีมระดับโลกจริง อย่าไปเล่นตามพวกมันนะ แม่ง ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะก็นะครับอย่างที่บอกนะเข้ามาเล่นกันได้นะครับที่นะ Facebook นะครับแฟนเพจวาว่านะครับ ไม่ไหวจริงว่ะ เกมนี้แม่งหนักจริงว่ะหนักหน่วงแบบหนักแบบหนักแน่นเลยเหมือนโดนใครเอาตีนมาถีบหน้าไงก็ไม่รู้ว่ะ โอ้ สวัสดีครับ